หมูเถื่อนระบาดหนักคุณผู้ชมกลัวหรือไม่วันหนึ่งอาจเป็นเราที่ต้องบริโภควันนี้ผมมีความคืบหน้าการกวาดล้างขบวนการหมูเถื่อนมาเล่าให้ฟังครับ เหตุเกิดที่ท่าเรือแหลมฉบังครับมีการเร่งเคลียร์ตู้คอนเทนเนอร์ตกค้างซึ่งสามในห้าตู้พบเนื้อหมูเป็นจำนวนมากล่าสุดกรมปศุสัตว์อยู่ระหว่างตรวจสอบเพื่อนำไปสู่ขั้นตอนการทำลายครับ ยังมีตู้คอนเทนเนอร์ที่ต้องเร่งเคลียร์เพิ่มเติมอีกกว่าหกสิบตู้ลุ้นต่อว่าสินค้าที่มากับตู้คอนเทนเนอร์จะเป็นเนื้อหมูเพิ่มเติมอีกหรือไม่ส่วนมาตรการภาพรวมครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบตามด่านชายแดนต่างๆรวมถึงยังต้องเร่งเคลียร์เอกสารตรวจรับเพื่อสกัดกั้นการลักลอบเข้าประเทศครับล่าสุดวันนี้ปศุสัตว์ชลบุรีครับตรวจพบชิ้นส่วนหมูที่ไม่ทราบแหล่งที่มามากกว่าห้าร้อยกิโลกรัมพร้อมกับสไบนางและหมึกกรอบที่แช่อยู่ในถังผสมสารฟอร์มาลีนซึ่งที่น่าสนใจก็คือตรวจพบเอกสารหลักฐานใบเสร็จที่แสดงรายชื่อลูกค้าและร้านหมูกระทะเจ้าหน้าที่เตรียมขยายผลเพื่อตรวจสอบหาแหล่งที่มาต่อไปครับ หลายคนตั้งคำถามนะครับว่าหมูเถื่อนกระทบต่อกลไกตลาดในประเทศอย่างไรกระทบแน่นอนครับซึ่งข้อแรกก็คือการทำให้ราคาสินค้าต่ำลงนะครับส่วนข้อสองก็คือคุณผู้ชมอาจจะบริโภคหมูที่ไม่มีคุณภาพและจะส่งผลเสียต่อสุขภาพอีกด้วยครับ